เอาเลยครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับวันนี้ครับเราอยู่ในเกมใน Steam นะครับที่ชื่อว่าเอ่อโบรี่เบอร์รี่บูไลอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยฮะอ่านผิดถูกขออภัยนะครับเป็นเพราะว่าภาษาอังกฤษอังกฤษผมมันไม่ค่อยดีนะครับซึ่งคอนเซปต์เกมนี้มันน่าสนใจมากนะครับก็คือเราเนี่ยโดนใครก็ไม่รู้ตีหัวใช่ไหมครับแล้วก็โดนเอาไปใส่โลงศพแล้วก็เอาไปฝังในดินเว้ยตื่นมานะครับเราก็จะอยู่ในโลงศพนะครับเพียงแต่ว่าความน่าสนใจคือเราไม่ได้อยู่คนเดียวคุณผู้ชม <laughs> เราไม่รู้อยู่กับใครนะครับคุณผู้ชมในโลงศพเพียงแต่ว่าเราต้องไขปริศนานะครับในโลงเนี่ยเพื่อทำการไขโลงศพออกไปให้ได้นั่นเองนะครับซึ่งนี่ฮะก็เป็นเพื่อนบ้านของเรานะครับนะใครก็ไม่รู้อาจจะเป็นแนนซี่นะแนนซี่นะครับเป็นเพื่อนรักกันนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะดูแล้วชอบนะครับใครอยากให้กำลังใจผมก็มีว่างตบไลค์ผมสักคนละครั้งจะขอบคุณมากๆครับนะส่วนใครที่อยากจะเข้า Discord ลับก็ตรงนี้นะฮะลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับก็เป็น Discord ไว้สำหรับพูดคุยกับแฟนคลับที่สนับสนุนค่ากาแฟรายเดือนมานะครับ มี intro ด้วย ตื่นมาที่ไหน อยู่ที่ไหนวะเนี่ย
Fuck!
เชี่ย
Fuck!
เว้ยเลย
Fuck! Fuck! Help!
ช่วยด้วย
Help me!
ช่วย
Please!
ได้โปรด Help me เนี่ยก็คือ
Shit!
ตัวเราโดนฝังไปในดินแล้วครับ
Okay.
เอาละ
Shit.
ลองค้นดูสิ
Where is it?
ที่นี่ที่ไหน วะ
All right. Okay.
โอเคครับ อ่า ตอนนี้เราก็ลงศพนะครับ เวลาก็ตีสองสิบเจ็ดนาทีนะครับ ภารกิจของเราคือความมืดเนี่ยเป็นสิ่งที่มันไม่ดีนะครับทำให้เราเครียดแล้วก็แพนิคนะครับแต่หลักๆเลยคือเอ่อถ้าไฟหมดนั่นเองครับก็คือความหมายว่าออกซิเจนหมดก็คือเราตายนะครับ นั้นเราต้องหาวิธีการเอาชีวิตรอดแล้วก็ออกไปจากโลงที่นี่ได้ อย่างไรก็ตามอย่าลืมเปิดไฟด้วยโอเค คือเราต้องเล่นกับมือถือนี้ใช่ไหมแล้วก็เราไม่ได้ อยู่ในโลงศพคนเดียวนะครับคุณผู้ชม
I need something for this.
ตรงนี้มีปุ่มเปิดไฟฉายด้วย โอเคก็คือเราสามารถเล่นกับมือถือนี้ได้ อุ้ยเชี่ย อ๋อ เคลียร์ขยะนะครับ ปิดไฟ กดอะไรได้บ้างในมือถือเนี่ย เอ่อข้อความโอ้มีข้อความนี่ไง โทรหาแม่ได้ไหมแม่
I need something for this.
โอ้ไม่มีสัญญาณ
I need something for this.
มีข้อความจากแซมนะครับเหมือนจะเป็นคนรัก ใกล้เสร็จแล้วต้องการอะไรไหม ไม่ต้องการอะไรแล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ยกำลังกลับบ้าน ทุกอย่างโอเคนะ แล้วก็มีรูปอะไรเนี่ย โลงศพ ถุงขยะขวดน้ำ คืออะไรอ่ะ ความเครียด ถ้าคุณเปิดไฟน้อยจะทำให้คุณเครียดมากขึ้น มาโค้งมาเครียดในผีมันกลัวไฟครับเราเปิดไฟไว้ผีมันจะมาไง กูไม่ได้อยู่คนเดียวสินะ กูไม่ได้อยู่คนเดียวตาฝาดเปล่า ตาฝาดแน่นอนปิดไฟก่อนต้องล่าต้องท้า เก่งจริงออกมาดิแอะไม่มา ไม่มาว้าย ถังขยะเฮ้ย โอ้ขวด แสดงว่าไอ้รหัสเมื่อกี้คือโลงศพแล้วก็ถุงขยะขวดน้ำใช่ไหม จากไอ้แซมเนี่ย แล้วตัวเอกเราเป็นผู้ชายแล้วแซมเป็นคนรักแสดงว่า เอ้าเราเป็นเกย์เหรอกูเป็นเกย์ โอเคไอ้นี่แหละขี้ต้องขี้
I need a key.
โอเคกุญแจต้องหากุญแจฮะ นี่อะไรวะเนี่ย ไฟแช็กที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงคุณเพื่อประหยัดแบต อ๋อคือแบบนี้แล้วก็จุดอ่า โอเคแทนใช้ไฟฉายมือถือ เชี่ยโอ้โหบรรยากาศแบบแม่งได้ จัด
I need a key.
ต้องการขี้ต้องการกุญแจโอ้นี่ไงบนหัวครับ ข้างบนเหมือนมีโน้ตเลยด้วย เชี่ยแม่งหลอนดีว่ะ แป๊บนึงนะ แกจะต้องตายที่นี่แต่ให้รหัสกูไว้ด้วยหนึ่งหนึ่งสองสี่คืออะไร ตัวนี้ อ๋อมันให้เราคลิกกล่องนี้อะ
This is not how I die.
มันบอกว่าเราจะไม่ตายแต่กล่องนี่คืออะไรทำไมผมกดได้แค่นี้วะ มันเหมือนมีสามขีด เดี๋ยว เออ <laughs> เดี๋ยว เออปุ่ม control คือโอเคคลิกซ้ายคลิกขวาแต่ประเด็นเลยคือคุณผู้ชมสังเกตไหมว่า มือใครวะ เชี่ยแล้วนี่มือ <laughs> มือใคร สี่ อืมเออ อ๋อ บนกล่องมีที่ให้หมุนรหัสเหมือนเป็นสะเดาะกร ก็คือเราจะต้องเปิดไฟจากมือถือเพื่อดูรหัสเท่านั้นโอเคคือเราต้องใช้ไฟทั้งคู่เลยนะฮะทั้ง โอเคแล้วนี่อะไรอ่ะ
This is not
หนึ่งสอง สามสี่
how I die.
ผมว่าเนี่ยต้องเป็นรหัสที่อยู่บนเพดานโลงศพเว้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย นะฮะมันมีมันมีไปถึงเลขสี่ได้อะคุณผู้ชม เสียงอะไรใครมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก โอเคตอนนี้เวลาตีสองยี่สิบกับแบตอีกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ อืมโอเคเรามีรหัสสองใช่ไหม แล้วก็
I can do this.
มันให้เราทำอะไร
I can do this. I can do this. I can do this.
อืมอ๋อ
Is that?
อ๋อตรงนี้นี่นี่นี่รหัสรหัสอีกหนึ่งตัวหนึ่ง นะฮะมีหนึ่งมีสองแล้ว บนนี้ไม่ใช่ อ๋อนั่นไงนั่นไง นี่เนี่ยซ้ายมือนี่ถุงขยะหนึ่งหนึ่งสอง <laughs> รหัสประเทศไทยเลยหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย หนึ่ง สอง นี่คือได้ ยัง
This is okay.
ผมพับ เชี่ยมือนี่หว่า <laughs> เชี่ยมือใคร มึงอยู่ไหนเนี่ยกูถามจริงหรือใครอยู่กับกูในโรงเนี่ย ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน โอเค อ่า ได้อะไรวะ อ๋อ อ๋อ
I will get out.
เดี๋ยวนะ ทำไมมึงไปเองของมึงอะเนี่ย เฮ้ย แล้วที่ผมได้มาเมื่อกี้คืออะไรวะ
I need something for this. I need something for this.
ต้องการบางอย่างคือไอ้เมื่อกี้มันมีของให้ผมเก็บอีกเว้ยคุณผู้ชม เข้าใจปะแต่ว่า กูจะเก็บมึงยังไงเนี่ย นี่ว่าเราต้องถือ มือขวา <coughs> เอาละครับตอนนี้คือเมื่อกี้มันบั๊ก
We'll get out.
นะครับผมทำอะไรไม่ได้นะครับก็คือเราต้องหา เอาเลขใช่ไหมจากผนังนะฮะ เอาเลขจากผนังก็คือสี่ แปดแล้วก็หกนะฮะก็คือเรา เฉยมือมาแกเราต้องเอาเลขแปด สี่ หกโอเคครับแล้วก็มาไขตรงนี้เนี่ยผมบั๊กตรงนี้แหละ แปด สี่ แล้วก็หกโอเคครับ ทีนี้พอเราเปิดกล่องปั๊บ เมื่อกี้ผมไม่ได้หยิบตรงนี้นะฮะ จะได้หนึ่งชิ้น แล้วก็หนึ่งกุญแจ นะครับทีนี้คือเดี๋ยวผมต้องประหยัดแบตก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ไฟฉายเอ้ยไฟแช็ก นะฮะจุดบุหรี่กัน โอ้ยเครียดโทรหา แม่กันแม่
I need something for this.
เฮ้ย
Something for this.
ใครเอากูมาขังในแบบโลงศพอย่างงี้วะแล้ว อ๋อนี่ไงมีกุญแจอีกอัน โอเค รหัสรอบนี้เป็นห้าสอง ห้าสองสามหนึ่ง โอเคห้าสองสามหนึ่งนะ ก็คือไอ้นี่ใช่ไหม นี่มีห้าบ้าง แสดงว่าอันแรกคือห้า นะ
I need something for this.
แล้วก็เราต้องหาปุ่มอันนี้มาเพิ่ม
I need something for this.
นะฮะ แต่ประเด็นเลยคือมันอยู่ตรงไหนนี่แหละ อุ้ยเชี่ยโอเค นี่มีกุญแจหนึ่ง เลขสี่ไม่น่าใช้แล้วมั้ง อ๋อโอเคมีสองอันอ๋อเราได้ปุ่มมาแล้วนี่ นี่ฮะ เราได้ปุ่มแล้วเมื่อกี้เราได้อะไรมาวะเราได้หินปะ
I can do this.
เราได้หินนะฮะ ซึ่งหิน
I need a key. I need a key. I need
อุ้ยเชี่ย
something for this.
อ๋ออยู่นี่อีกหนึ่ง อ่ะ อยู่นี่อีกหนึ่ง มันอะไรนะ มันอะไรนะ ห้าสองสามหนึ่ง ห้า สอง สามเราต้องหาอีกหนึ่งปุ่มฮะ ทีนี้คือ ผมจะใช้ไฟฉายกันเพราะว่าแบตยังเหลือนะครับ เราได้กุญแจ
I need
อันนี้คลิกไม่ได้
something for this. I need something for this.
เราลองดูในท่าไอ้มือนี่ก็มาจังเลย ขวา เอ้ย นี่ไง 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 ได้อยู่นะ ปึ๊บ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมผัดไปใช้ไฟแช็กกัน จุดแม่งสองอันเลยกูกลัว
Get up.
แม่ แม่จ๋า เฮ้ยมึงจะมา มึงก็มา มึงไม่บอกกูก่อนว่าว่ามึงจะมาเชี่ยซ้ายไม่มีนะ เดี๋ยวกูกวดน้ำไปให้อีดอก มีแต่ขวานะครับทุกคน เออเมื่อกี้เรายังไงนะ
I need something for this.
โอเค เราเปิดตรงนี้ เราได้เหมือนค้อนมาแล้วก็นี่ไง นี่นะฮะ ห้าอะไรนะ ห้าสองสามหนึ่งนี่ปะ ต้องใช่ดิ อย่านะ เนี่ยห้าสองสามหนึ่งคุณผู้ชม ห้าข้างล่างมันห้าวะ ห้า สอง สามแล้วก็หนึ่งคือบนสุดปะ นี่ปะ เอออย่าร้องดิอย่าร้องอย่าร้อง <laughs> อย่าร้องกูขอร้องกูขอร้องอย่า อย่านะลูกอ่ะกูเปิดไฟฉายให้นะนะนะลูกนะ
This is okay.
โอเคมันบอกโอเค เนี่ยมัน ห้าสองสามหนึ่งอ่ะ เอาก็ได้แล้วนี่ว่าไอเวนเอ้ย ขอบใจขอบใจที่ร้องบอกว่าได้แล้วแล้วไม่พูดเรา โอเคเราได้กุญแจมาอีกหนึ่งฮะ เกมแม่งกลัวกูเหงา ก็เลยเอาเพื่อนมาอยู่ด้วยอ้าวนี่ไงกุญแจ
I need something for this.
โอเค นะอย่านะมึงอย่ากูกูไม่เหงา บางทีเราก็แบบอยากจะอยู่คนเดียวบ้างอะไรเงี้ยครับคุณผู้ชมนะเข้าใจไหมแบบอยู่คนเดียวสบายๆโอ้โหแบตก็จะหมดอีก
My battery is getting low.
เอ๊กดตรงไหนอ่านี่ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ ทีนี้คือ เราต้องใช้แต่ไฟแช็ก อ่ะเปิดไฟฉายก่อนเดี๋ยวแบต เก้าเปอร์เซ็นต์
I need something for this.
มันบอกว่า ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมัน
I need
ต้องหาของมาสักอย่าง
something for this. I need something for this.
นะฮะมันคลิกได้คุณผู้
I need something for this.
ชม มึงจะร้องทำไมเนี่ยกูถามจริง เก้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันต้องมีอะไรบอกกับเราแน่ๆเลยว่าจริงๆนะ มันต้องมีอะไรสักอย่าง ใช่ไหม ใช่ไหมอย่าเพิ่งโอบกู หัวมึงอยู่นี่แขนมึงอยู่นี้ได้ไงหรือมึงมีสองตัวเนี่ย ว้าย เฮ้ย
This is okay.
เดี๋ยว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 ผมไปโอ้มันมีสองมือมีสองมือคุณผู้ชม โอเคมีสองมือได้เหรียญผมได้เหรียญมาเงินปากผีนี่คือบอกแล้วมันต้องมีอะไรบอกผมแน่นอน ทีนี้คือ ข้อความเปลี่ยนปะ ข้อความไม่เปลี่ยนนะฮะ
I will get out.
แสดงว่าไอ้คนชื่อแซมเนี่ยมัน มันเล่นเราแสดงว่าเราเป็นผู้ชายแล้วแซมเป็นผู้ชายที่มีเครื่องหมาย นี่กูเป็น กูเป็นกูเป็น หรือว่าแซมมันอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้เนาะเออคิดในแง่ดีครับแซมผู้ชายเออเหมาะสมกันดีนะเนี่ยทำไงต่อเอาล่ะทุกคนความชิบหายมาแล้วคือเออผมต้องปิดไฟปิดไฟนี่แล้วว่ะ แล้วก็จุดไฟแช็ก อ่าอย่าโกรธกูนะ อ๋อ โอ้เอาเหรียญมาบิดบิดน็อตเอาเหรียญมาบิดน็อต เห็นได้อะไรเลยวะ มึงเลิกมาเกาะกูดิ โอเค
Will get out.
อ่ะฮะ บิดน็อตสองฝั่ง แล้วโอ้ โอ้เอาค้อนทางขวาตอก ใช่และเราจะออกจากที่นี่กัน นะเพื่อนรัก ชิปเพื่อนรัก <laughs> มันยิ้มใส่กูเลยบอกว่าอย่าเพิ่งไปใช่ไหม โอ้ยออกได้แล้ว เออ เออโอ้ยใครฝังกูเนี่ย โอ้โดนผีลอย โอ้โหมันฝังเราน่าจะลึกมากนะครับ อืออือ อือ อือ
It's opening!
โอเคเปิดแล้วโอ้โหมัน cutscene ที่แบบให้เราได้ยินแต่เสียง
Oh.
โอ้ในที่สุด
Oh.
โอ้สรุปคือเราออกมาได้นะครับ
Finally.
ในที่สุด อ๋อเราออกมาได้ครับคุณผู้ชม ทีนี้คือเราก็สามารถออกมาที่พื้นดินได้แล้วนะครับก็ทีมผู้พัฒนาเขาก็บอกว่าขอบคุณมากที่เล่นเกมของเรานะครับเราพยายามทำให้มันดีขึ้นนะฮะเราหวังว่าคุณจะเล่นเกมของเราอีกต่อไปนะครับก็เกมจบแล้วนะทุกคนครับสำหรับเกม Bury นะครับที่แปลว่าฝัง ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับ เป็นเกมอินดี้สั้นๆในราคา ห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ ใครที่ใจดีขอบผมนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆ ส่วนใครที่ใจดีมากๆ ฝากแชร์ไปต่อให้เพื่อนๆหรือชวนเพื่อนมาดูก็ได้นะครับ จะขอบคุณจริงๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ใครที่มือว่างก็ฝากตักลงติ๊กตรง TikTok สั้นๆ ชวนคนมาดูก็ได้นะครับ จะขอบคุณจริงๆนะครับ วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ